สวัสดีครับเกตนิสสัน บี ที เอ วารินชำราบนะครับวันนี้เกตจะพามาชมนิสสันนาวาร่าตัวใหม่นะครับที่เปิดตัวล่าสุดเลยนะครับสำหรับรุ่นที่เกตจะพาชมวันนี้นะครับจะเป็นนิสสันนาวาร่า King Cab V นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดของอ่ารุ่น Cab เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่แบบ interlock นะครับจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จุดเด่นสำคัญของตัวใหม่นี้เลยก็คือนี่เลยครับ ไฟหน้าแบบใหม่นะครับแบบ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ดวงด้วยกันนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับบนล่างเลยนะครับออกแบบมาสวยงามมาก นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันนะครับให้แสงสีขาวให้ความสว่างแล้วก็วิสัยวิสัยทัศน์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับตรงโลโก้ของนิสสันนะครับตรงนี้จะมีกล้อง กล้องหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะครับ นี้มาพร้อมซุ้มล้อนะครับแล้วก็ให้มากับล้อแม็กอลอยขอบเจ็ดนะครับ ครับ พร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางเช่นเดียวกันนะครับเป็นจุดที่สองและสามทั้งสองฝั่งของกระจกมองข้างนะครับอ่าตรงนี้จะมีบันไดข้างให้นะครับ อ่าออกแบบใหม่สีดำตัวนี้ใช้งานได้คงทนแข็งแรงสามารถเหยียบขึ้นลงรถได้ ด้วยนะ ครับสำหรับภายในของตัวรถนะครับอ่าตัวนี้ พวงมาลัยออกแบบใหม่นะครับให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับหุ้มหนังครับ ลดเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า cruise control นะครับสามารถควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้นะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับปรับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็อ่าเป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวนะครับเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะช่วยอ่าลดแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจอแสดงผลนะครับเป็นจอแสดงผลอ่าสามมิตินะครับ ที เอฟ ที ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับให้ผลอ่าที่สวยงามนะครับชัดเจนนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น เครื่องเล่นมัลติฟังก์ชันอ่ามัลติมีเดียนะครับตัวนี้มีขนาดหน้าจอ แปด นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับนอกจากนี้นะครับตรงนี้ยังแสดงผลกล้องรอบทิศทางในจอนี้นะครับเช่น ตัวนี้นะครับให้ผลอ่าตัวนี้จะเป็นกล้องรอบทิศทางตัวนี้จะเป็นมุมมองด้านหน้านะครับแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับจะขึ้นอ่าแสดงผลด้านท้ายรถขึ้นอัตโนมัติที่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล้องมองหลังแล้วก็ตัวนี้มุมด้านซ้ายนะครับสามารถอ่าเราเราเช็คได้เวลาเราเข้าจอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าชิดฟุตบาทไหมอย่างนี้จะให้ความอ่าปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมในการเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยสามารถเปิดแผนที่ได้ขึ้นที่โชว์ที่จอนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนถัดลงมานะครับจะเป็นอ่า Air Condition Air Condition นะครับสามารถอ่าแยก ปรับซ้ายขวานะครับแยกอิสระซ้ายขวาเป็น Air Auto ครับ